สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเลยนะคะทุกคน มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ หลังนี้เลยนะคะ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาช็อกเวอร์นะคะทุกท่าน บ้านนี้นะคะก็จะมีน้ำประปานะคะ มีไฟฟ้านะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะทุกคน ล้อมรั้วให้เรียบร้อยนะคะ ท่านใดกำลังหาบ้านหลังน้อยๆอยู่นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ ที่ดินเป็นภทบห้านะคะ บ้านพร้อมสวนหนึ่งหลังเลยนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จด้วยนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านโกกเดือนห้านะคะ ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนล้อมรั้วแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปคุยกับผู้เจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรและรายละเอียดนะคะ JK โน ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ลากันไปก่อนนะคะ พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ